สวัสดีทุกคนนะครับ ก็เทศกาลลอยกระทงก็ถือเป็นโอกาสอันดี ที่พวกเราจะได้สนุกสนานนะฮะ ก็ ปีนี้เป็นปีแรกที่เราจัด indoor นะสำหรับงานลอยกระทงประกวดนางนพมาศและก็มีประกวดกระทงด้วย ก็อยากให้พวกเราร่วมสนุกแล้วก็ร่วมโหวตร่วมเชียร์กันนะครับ ก็ ขอเปิดงานณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
เชิญพี่ชื่อจุดพลุค่ะจุดพลุ เดี๋ยวใครที่มีพลุนะคะ เชิญเลยค่ะรอบเวทีค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาบีบพร้อมกันนะคะ ขอเชิญเลยค่ะ ใครมีกระบอกเชิญลุกมาด้านหน้าเลยค่ะ
ค่ะขอเชิญทุกคนทุกท่านหน้างานเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ เออพี่ชื่อเดินโชว์ก่อนค่ะ อ่ะหนึ่ง สองสามค่ะ พี่จื้อบอกมึงให้กูทำทำไม เอาไม่ติด พี่จื้อหมดแรงหรือเปล่า
ทำดี และสิ่งดีๆจะตามมานะเจ้า
สอง มาจากแผนกออฟฟิศ คติประจำใจ ไม่มีความสำเร็จใดได้มาโดยที่เราไม่ต้องพยายาม
ค่ะ หมายเลขสามค่ะคติประจำใจของดิฉันคือ ชีวิตมีเพียงครั้งเดียว แต่ถ้าใช้ถูกแค่ครั้งเดียวก็พอแล้ว
คนนี้นะคะสำหรับสัดส่วนนะคะ สามสิบสี่ ยี่สิบห้า สามสิบห้า สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลาวดีชมรฟัง ชื่อเล่นแคนดี้ค่ะ แผนกฝ่ายขายโชว์รูมนำทีมโดยพี่เจษพี่ตั๊กพี่กวางส่งเข้าประกวดค่ะ ประจำใจนะคะ ไม่สวยไม่เลิศไม่เซิร์ชอยู่บุญถาวรไม่ได้ค่ะ
หมายเลขห้านะคะสำหรับสัดส่วนนะคะ สามสิบหก สามสิบ สามสิบหก สูง หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เงียบไปหน่อย ดิฉันนางสาว พัฒานิชวราสิทธิกุล แผนก ซี เอ ส่งเข้าประกวดค่ะ คติประจำใจ ไม่สวยไม่ เอ้ย ขออีกรอบนึงได้ไหมคะ ต่อเลยค่ะ สวยและรวยมาก มีแลนด์มาร์คเป็นของตัวเองค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กด love ได้เลยค่ะ ขอเสียงด้วยนะคะ
สำหรับสัดส่วนนะคะ สามสิบสาม ยี่สิบสี่ สามสิบห้า สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ชื่อลินพัฒน์ค่ะลินพัฒน์กิติเดชาวัฒน์ค่ะ ชื่อเล่นน้องปิงค่ะเอ่อมาจาก พี ซี Showroom พี่นุ่นส่งเข้าประกวดค่ะ คติประจำใจคือ ตั้งเป้าหมายให้ถึงดวงจันทร์ แม้ไม่ถึงฝันเราก็อยู่ท่ามกลางดวงดาว
ขอเสียงปรบมือค่ะ
ขอแถมข้อคิดดีๆอีกนิดนึงได้ไหมคะพอดีอันนี้ชอบเลยอยากแบ่งปันนะคะ เกี่ยวกับการทำงานนะคะ คือถ้าเราเริ่มต้นในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งความผิดพลาดอาจจะอยู่ที่ห้าสิบห้าสิบแต่ถ้าเราไม่เริ่มต้นทำอะไรเลย ความผิดพลาดเป็นหนึ่งร้อยทันทีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงด้วยนะคะ
สี่ ยี่สิบเก้า สามสิบหก สูง หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ
เสียงดังไม่สุดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวศรีวรรณสารสร้าง ชื่อเล่นชื่อยุ้ยนะคะ มาจากแผนกแคชเชียร์ มีคติประจำใจ เห็นหน้าเงียบๆแต่ฟาดเรียบนะคะ
กวดค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ สำหรับสัดส่วนนะคะ สามสิบสี่ ยี่สิบเก้า สามสิบหก สูง หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุธิดาสุขบัว ชื่อเล่นเชอรี่ค่ะ เบอร์แปดฝ่ายโลจิสติกส่งเข้าประกวดค่ะ คติประจำใจนะคะ อาจจะไม่สวยไม่รวยเหมือนใครๆ แต่ฉันพอใจในสิ่งที่ฉันเป็น
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
หมายเลขเก้านะคะ โชว์รูมส่งเข้าประกวดค่ะ
สำหรับสัดส่วนนะคะ สามสิบสี่ ยี่สิบเก้า สามสิบหก สูง หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ
กราบเรียนคณะกรรมการนะคะและท่านผู้ชมทุกท่าน ดิฉันนางสาวพรศิรีอิสระวิสารวุฒิค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องออยค่ะ ฝ่ายขายโชว์รูมนะคะ ค่ะ ก็คติประจำใจของดิฉันก็คือ อ่าเราควรหาปลาด้วยตัวเองนะคะ เราจะได้มีปลากินไปตลอดนะคะ หมายความว่าเราอ่าเรียนรู้ที่จะทำมาหากินนะคะ เราจะได้อ่าไม่อดตายค่ะ
มือเลยค่ะ
พี่โชว์รูมส่งเข้าประกวดค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ สำหรับสัดส่วนนะคะ สามสิบสี่ ยี่สิบเก้า สามสิบหก สูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรค่ะ
สวัสดีค่ะ ข่อยซื้อทิตินันหนูเทียมชื่อเล่นซื้อโซดาซ่า เป็นผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบ ส่งเข้าประกวดโดยพี่แซคนะคะ ทีมซีเซล คติประจำใจ ทุกหยดซ่าโซดาสิง